สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์นะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับนี่แรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์อ่ะมาดูส้มตำกันครับวันนี้เรามีตำอะไรบ้าง ตอนนี้กำลังตำไทยหมูยอใช่ไหมครับ
กุ้งสด กุ้งสดยอไม่ลา
กุ้งสดยอเป็นตำไทยนะครับ นี่ ส้มตำไทยก็จะไม่ใส่ปลาร้านะครับกลิ่นจะหอมๆอันนี้กำลังละลายน้ำตาลปี๊บนะครับ ครับใส่ถั่วฝักยาวครับแล้วก็ใส่มะนาวเพิ่มนะครับ ใส่มะเขือเทศครับแล้วก็หมูยอ จากนั้นก็จะเป็นกุ้งสดนะครับ ตำไทยก็จะมีถั่วนะครับแล้วก็มีกุ้งแห้งนะครับ นี่ครับความฉ่ำดูความฉ่ำนะครับน่าทานมากๆเลยครับนี่
หอมมาก
อันนี้คือเกาเหลานะครับเกาเหลาก็คือจะไม่ใส่เส้นนะครับ พร้อมเสิร์ฟตักใส่จานนะครับส้มตำไทยกุ้งสด หมูยอนะครับ อันนี้เป็นตำเกาเหลานะครับจะไม่ใส่เส้นนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาดูตำต่อไปกันครับตำอะไรครับ
ตำปลาร้าครับ
มาดูเมนูเบสิกของทางร้านนะครับนั่นก็คือตำปลาร้านะครับ
ครับ
น้ำปลาร้ามาแล้ว เอาวันนี้ไม่ใส่เสื้อชมพูเหรอ เอายังไม่ซัก ต้องวันหลังก็ใส่สีเหลืองสีฟ้า สีพาสเทลอ่ะ ครับใส่น้ำปลาร้า2 ทัพพีนะครับ อีกทัพพีหนึ่งไปไหน <laughs> มาแล้ว น้ำมะนาวครับ
มันแปลกว่ะ
นี่ก็ทำให้น้ำตาลมันละลายนะครับใส่มะเขือเทศครับถั่วฝักยาว มะนาวครับ แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไปครับ จากนั้นก็ตำโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะครับ โอ้น่าทานมากครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับส้มตำปลาร้าเจ๊ต๊อกแต๊กครับ
เค็มมั้ง
50 บาท จานเบ้อเร่อเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า
กุ้งยอ
ต่อไปครับ
กุ้งยอกลับบ้านจ้า
เกาเหลากุ้งสดหมูยอกลับบ้านนะครับ ใส่พริกใส่น้ำตาลทรายผงนัวนะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ตำน้ำตาลปี๊บให้แตกนะครับจะได้ละลายง่ายๆนะครับ ใส่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า2เลย น้ำมะนาวครับ
มองเขามองหกเนี่ย
ถั่วฝักยาวมะเขือเทศครับมะนาวครับ หมูยอ แล้วก็กุ้งสดนะครับ ครับเกาเหลากุ้งสดหมูยอฉ่ำๆนะครับ อันนี้จะเป็นบิลจากทางบ้านนะครับสั่งผ่านไลน์แมนมานะครับ ลูกค้าที่สั่งผ่านไลน์แมนนะครับสามารถสั่งได้เลยนะครับ search คำว่าแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์สาขาแม่ตลิ่งชันนะครับ โอเค
ทำกันต้องบ่อยทุกคน บ่อยทำยัง บางบ่อยกินเอาเรา แยกน้ำ
แยกน้ำ อันนี้ลูกค้าสั่งกลับบ้านแยกน้ำนะครับ เป็นตำอะไรครับ
ตำกุ้งสดยอ
ตำกุ้งสดยอแยกน้ำนะครับ ลูกค้าที่สั่งกลับบ้านบ้านอยู่ไกลแยกน้ำไปก็จะดีนะครับเพราะว่าเราจะได้เก็บได้นานๆเนาะ เหมือนกันเลยนะครับใส่มะเขือเทศถั่วฝักยาวมะนาวนะครับนี่ อันนี้จะเป็นตำแยกน้ำนะครับแยกน้ำกลับบ้าน เสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยครับ